ไข่
อุ้ย นี่ดอกสีอะไรยายเนี่ย
สีเขียว
โอ้ มีสารพัดสีเนาะ
เออ
แล้วแต่พื้นที่เอิ้นจ้ะ ดอกแรกแหกหมานใหญ่ๆ เลยค่ะ
พู้น ปลาเห็ดไข่ได้นี่
ตามด้วยเห็ดแดงค่ะ
ปลาเลย ห่อปลาเลยพี่น้อง
เห็ดอะไรสีฟ้ายาย เป็นสีฟ้าเนาะ
เห็ดเขาไข่เขียว
อ๋อ
ตัวนี้มันเห็ดกอ
อันนี้สีแดง
สีแดงนี่เห็ดกอนี่ หนาปึดเลยเนี่ย ป่นแซ่บขนาดได้นี่
โอ้ นี่ นี่ นี่
ไม่ตองน้อยจ้ะ ตาบ่ดีบ่เห็นอีก น้อยแม่ ตองก็หนาหนา
มันหน่อยได้นี่ เขาขยายออกซื่อๆ โอ้ย เบิ่งดอกนี่
เห็ดนาแดเขียวค่ะ แปลงเนาะ
นี่เห็ดแหล่ เห็ดหลังแหล่ เห็ดกอน้ำหมาก
ค่ะ ดอกใหญ่เนาะ ปั่นปั่น นี่เห็ดชิกจ้ะ
นี่เห็ดอะไรยาย
เห็ดกอ
เห็ดกอแดง
กอใหญ่ ถ้าเบิ่งโพนเห็ดเขาไข่ เออ ปาดตีนเห็ดจังซี่ตั๊วมันจะค่อยสะอาด เออ นี่ เท่านั้นปาดพอแลๆ ออกได้ เพิ่นอยากได้น้ำหนักหลาย นี่แล้วปาดตีนเห็ดนี่ เสมอได้นี่
เห็ดเผิ้งค่ะ หวานเนาะจ้ะพี่น้อง
นั่น ว่าละปาดออก
แกงดีเนาะ
เออ นั่น ก็ลาวได้อันนั้นเด้ ได้ทิปเด้ คนหมู่นั้นบ่ได้ได้ อันบางทีละเห็ดลาวสะอาดคือหยังในกระตา
เหลืองค่ะ เนี่ย อันนี้กำลังดูที่ดี
ที่แต่ละว่าปาดตีนมันไว้นะหั่น
ชุ่มเนาะ ดินซุ่มค่ะ สีงาม ดอกบ่แตก สีสวยสดใส ถ้าดินแห้งดินแล้ง แตกปานดอกไม้ <laughs> อันนี้ยังงามอยู่
เกี่ยวกับข้าวกับข้าว เอา เอา เอา
อยู่ค่ะ เอาไปฉี่ก่อนเนาะ 10 จ้ะ ออกคักอยู่เด้เนาะ
โอ้
แต่ว่าดอกคุณบ่ทันใหญ่ค่ะ ดอกใหญ่นี่สามตาบ่อยู่จ้ะ มันอีกทีหน่อยเอ้ย
เฮ็ดน้ำหมากมันไหม
เห็ดกอใหญ่ยังอ่ะ
อุ้ย หลายเนาะนี่
แดงใหญ่
เบิ่งมันก็สนุกไปตัวล่ะ
แม่น
น่ะ
ใช่เลยยาย
มีอีกอยู่บ่เด่น
เบิ่งเขาเก็บเห็ดก็